สวัสดีนะครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZRC กับคอนเทนต์ของเกม CABAL M นะครับผมก็ คลิปนี้นะครับผมเรามาเปิดอัปเดตไอเทมสวมใส่ของ Warrior ตัวนี้นะครับ zMiXFruiTz ที่เราใช้ในการสตรีมกันนะ ก็ตัวละครนี้นะครับได้มีทำการเพิ่มไอเทมนิดหน่อยครับ ก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตไอเทมอุปกรณ์สวมใส่กันนะครับผมก็ปัจจุบันตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครเลเวลสองร้อยนะครับ โอ เอ็กซ์ พี เลเวลสามสิบ นะ status นะครับอยู่ที่ Attack สี่พันสี่ร้อย นะครับผมเอ่อ Critical Rate อยู่ที่ หกสิบเก้า นะครับ Crit Damage เนี่ยประมาณ สามร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ Amp เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ในส่วนของ Defense นะครับผมจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่ง นะครับ Damage Reduction อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ นะ อันนี้พยายามให้โฟกัสแต่ค่าหลักๆแล้วกันเนาะนะครับเลขแดงเลขฟ้านะครับจะอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับกับ หมื่นสี่พัน นะครับโดยประมาณนะ แต่ว่านี้รวม buff นิดหน่อยนะครับ อุปกรณ์สวมใส่นะครับตัวละครนี้นะครับผมจะใส่เป็นปกตินะครับจะเป็นหู def สองข้างนะครับเป็น def บวกเจ็ดกับบวกหกนะครับ Chaos แปดกับ Chaos สิบนะแต่ว่าถ้าผมเล่นเนี่ยผมจะใส่เป็นหูแวมข้างหนึ่งนะครับเป็นหูแวมบวกเก้านะครับ Chaos สิบนะครับส่วนคอนะครับผมเป็นคอบวกสิบสามนะ กำไลนะครับผมเป็น กำไลเป็นกำไลเจาะเกาะสองข้างนะครับ Chaos สิบหัวเหมือนเดิมนะครับเป็นหัวเลดนะครับเลดเก้าเจาะสองเลดนะสร้อยเป็นสร้อยทองนะครับคีสิบ Chaos สิบนะครับ charm เป็น charm Amethyst บวกห้านะครับมอไซค์เหมือนเดิมนะครับสอง amp หนึ่ง rate นะ เสื้อนะครับรอบนี้เป็นเสื้อ master นะครับ mithril บวกสิบแปดนะครับ amp สิบเอ็ด boost ตันนะ มือ <coughs> อาวุธนะครับเหมือนกันนะครับเป็นอาวุธอาร์เคเดียมนะครับเจาะ amp นะครับ crit damage เจาะ amp นะ Extreme สาม ดี วาย สิบนะครับมือเปลี่ยนเป็นมือ master นะครับมือ master ขั้นซิกนะครับหนึ่ง max สอง Attack นะครับเท้าเป็นเท้า amp สิบห้านะครับ แหวนนะครับเป็นแหวนบวกเจ็ดทั้งหมดเลยนะครับก็คือแหวนไทเลนเทมปัสพวกนี้นะครับแล้วก็แหวนบวกสาม สองข้างนะครับทั้งหมดบวกเจ็ดนะครับผ้าคลุมเป็นผ้าคลุม fighter นะครับอาร์เคเดียม fighter Chaos สิบเข็มขัดเป็นเข็มขัดบวกสิบแปดนะครับ talisman บวกเจ็ดนะครับขนทองบวกสิบสามแล้วก็ขนดำบวกสิบนะครับ costume นะครับผมเป็น costume สอง max หนึ่งเจาะเกาะนะครับแล้วก็ costume มอไซค์นะครับเป็นเจาะเกาะยี่สิบ crit damage แปดนะครับ costume ปีกเป็น crit damage สิบนะครับแล้วก็จะมีส่วนของ cube นะครับก็จะมีอ่า cube fighter นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว sapphire นะครับที่เป็น cube ใน shop นั่นแหละนะครับใช้สองตัวนะครับ แล้วก็มี rune อัปเดตนะครับมี rune อัปเดตตอนนี้ที่มีเพิ่มขึ้นมานะก็จะมีในส่วนของ rune ปฏิเสธเจาะเกาะเพิ่มขึ้นมานะครับที่เหลือก็เหมือนเดิมเลยนะครับ <coughs> ส่วนทางด้าน Overlord นะครับผมก็อัพมาเป็นสาย damage แบบนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมมีเพิ่ม crit damage แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม damage add damage เนี่ยสิบแล้วก็มี all attack เนี่ยยี่สิบห้านะครับ <coughs> น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับไอเทมตัวละครนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยผมอาจจะมาทำเป็นคลิปไอเทมสงสัยอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าอันนี้คืออัปเดตจากเดือนที่แล้วนะครับมีเปลี่ยนไอเทมนิดหน่อยนะครับจริงๆก็ไม่หน่อยแหละถือว่าเยอะอยู่นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์แล้วก็ผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยจะสามารถเข้ามาดูแล้วก็จะสะดวกขึ้นนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลดเกมนี้ด้วยกันก็ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
อันนี้คุณณัฐสิทธิ์นะครับเจ้าของ ไอ ดี แกบอกว่าให้ย่อยเลยนะครับหัวซิกบวกสิบห้าเพราะว่ามีอันใหม่มาใช้แทนแล้วนะครับเอาไว้สลับซึ่ง โอ้ยไม่กล้ากดเลยเว้ย หัวซิกบวกสิบห้าชิ้นนี้นะครับถ้าเรากดแยกไอเทมนะครับโอกาสนะครับที่จะได้มันจะมีในส่วนของ Enchant Safeguard นะครับ หนึ่งถึงสาม เม็ดนะครับขั้นแดงนะ คุณผู้ชม มา ไปเลยครับ เฮ้ยที่สองเฮ้ย ไม่ธรรมดาอยู่นะ สองเม็ดนี่ ได้อยู่ ร้อยสามสิบ เอ็ม นะครับคิดซะว่า <laughs> ได้คุ้มไหมเนี่ยคิดซะว่าได้ ได้ ค่าค่าตีบวกคืนเลยครับ เก็บไงทีนี้เก็บเก็บเก็บกัน แต่ผมจำได้ว่า เออเหมือนตัวละครนี้